สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพบมาพ้อทางช่องไทสีเกด ชาแนล คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงโพสต์ด่วนจากบอสโจ หลังจากจบคอนเสิร์ตอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย บอสโจได้ออกมาโพสต์เมื่อ 9 ชั่วโมงที่แล้ว นับย้อนรอยถอยหลังไปพี่น้อง เก่งมากลูก สู้จริงๆ วันนี้ FC หน้าเวทีน้ำตาไหลหลายคน ซึ้งใจกับสปิริตอีหล่าอุ๋งอิ๋ง รัตนพร เพชรบ้านแพง เฮาสิเห็นได้ว่าอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งกรำงานหนักมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่ หรือว่าก่อนงานบุญขึ้นบ้านใหม่ สู้ไปกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ สู้ไปกับสภาพดินฟ้าอากาศ เด็กน้อยคนหนึ่งครับ ที่ต่อสู้บ่มีมื้อหยุด มื้อพัก มื้อเซา สภาพร่างกายมาถึงขนาดนี้ ช่วงหนักสุดก็คือช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่สิบ่ได้พักผ่อนเต็มที่ เนื่องจากเห็นอกเห็นใจแฟนคลับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ มื้อคืนคนเรือนหมื่นครับ ทั้งในและนอกสังกะสี เพราะเป็นงานฟรี สังกะสีอ้อมบ่ทั่วบ่ถึง ผู้ขึ้นเบิ่งอยู่เทิงเนินกะ ทางหนทางกะสามารถแนมเห็นได้ เมื่อคืนก็จะได้เห็นว่าก่อนขึ้นเวทีของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บอสโจได้มาฮอดจอดถึง ได้เข้าไปให้กำลังใจลูกสาว ไปเบิ่งไปแยงลูกสาว ว่าอาการเป็นจั่งใด สภาพก็เป็นไปตามที่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยงครับ หน้าตากะบ่สดชื่นแจ่มใสเนาะ คนบ่สบายก็สิให้มายิ้มแย้มแจ่มใสมันก็บ่แม่น มันก็เป็นไปตามสภาพ ยิ่งอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นอยู่แล้ว ยิ่งมีความกังวลหนักครับ ยิ่งมีความกังวล ย้านแฟนคลับ FC ผิดหวังในโตเจ้าของ นั่นล่ะครับ ก่อนหน้านั้นเลยได้ไห้ได้ฮ้อง เพราะอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจะคิดถึงแฟนคลับ FC มากกว่าตัวเอง มามื้อนี้ มามื้อคืนนี้ ก็เลยได้ถูกสั่งตัดเพลง เหลือหนึ่งเพลงเท่านั้น เหลือเพียงแค่ให้อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นไปโชว์ตัว โชว์ตัวให้กับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องป้องปาย เพิ่นอยากฮู้ เพิ่นอยากเห็น ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เคยเห็นโตเป็นๆ ตัวจริงๆ ของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งจักเทื่อ เคยเห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะ ดังภาพที่เห็นครับ ในช่วงท้ายๆ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็บ่ได้ร้อง เนื่องจากบ่ไหว ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง อีกผู้หนึ่ง นั่นคือแก้มสกาวเดือน เป็นแม่แก้มที่คอยร้องซัพพอร์ต ร้องอยู่เบื้องหลังแทนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตั้งแต่มื้ออยู่ขุนหาญ แม่แก้มก็เป็นโตส่วน เป็นโตซอยอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ทุกครั้งที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่สบาย แม่แก้มก็เป็นคนร้องซอย มื้อคืนก็ถือว่าอีหล่ายืนแทบบ่ไหวครับ ยืนโตสั่น ลงจากเวที บ่ว่าพี่หมอนอิงเนาะ พี่หมอนอิง พ่อยงยุทธ ต้องซอยกันประคองลง เนื่องจากแข้งขาอ่อนล้าครับ คนบ่สบาย ปวดเมื่อยปวดโตไปเบิด แต่ด้วยสปิริต ดังที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์น่ะ สปิริตของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเต็มร้อย มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมื้อคืนนี่ น้ำตาโฮงหน่วยหลายผู้หลายคนครับ ที่ได้เห็นภาพ ตรงหน้า คือศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบ คือเป็นศิลปินที่เจ้าของเคารพศรัทธา อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลทางด้านจิตใจของผู้คนจำนวนมาก เมื่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่สบาย หลายคนบ่สบายอกบ่สบายใจ เมื่อเห็นอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องไห้ หลายคนน้ำตาโฮงหน่วย อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งบ่สบาย ฝืนร่างกายออกมาฮ้อง หลายคนน้ำตาซึม บางคนบ่สามารถสิเบิ่งจบได้ครับ เพราะสงสารอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเต็มที่ อย่างมื้อวานเฮาก็บ่ได้เห็นภาพเบื้องหน้า บ่ว่าทางช่องใดก็ตาม ช่องหลัก ช่องเครือข่าย เห็นแต่ช่องพ่อต้นที่เอาลง เพราะว่ามันอยู่ข้างๆ เนาะ มันบ่ได้อยู่ข้างหน้า ถือว่าเป็นภาพที่หลายๆ คนบ่อยากเห็นครับ เพราะมันสะเทือน สะเทือนไปฮอดจิตใจของหลายๆ คน ที่ได้เห็นภาพอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งวันที่ไม่สบาย ก็ถือเป็นศิลปินที่มีอิทธิพลต่อสภาพจิตใจคนภายในวง ตลอดจนถึงมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ FC อีกมากมาย นี่คือแบบอย่างครับ นี่คือต้นแบบ นี่คือบทเรียน บ่งบอกหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างครับ ต่อไปอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งก็จะมีความรับผิดชอบ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีขึ้น เพื่อมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอย่างแน่นอน สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ พ่อๆ แม่ๆ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม